สวัสดีครับ
สวัสดีครับโรงพักระวังภัยสุดสัปดาห์นะครับวันศุกร์นะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวที่ทีมข่าวอาชญากรรมของ Komchadluek tv คุณวัชราครับท่านผู้ชมครับที่ไปรวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์มาสรุปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้นะครับ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องของข่าวเตือนภัยนะครับเราก็จะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับทราบกันนะครับทุกวันนี้มีข่าวเตือนภัยเยอะมากแต่ว่าคุณผู้ชมติดตามแล้วนะครับแน่นอนว่าไปที่ไหนจะได้ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
ครับ ครับ ครับสำหรับช่องทาง
ก่อนเริ่มรายการวันนี้ มีช่องทางติดต่อรายการนะครับอยู่หลากหลายช่องทางด้วยกันโดยเฉพาะทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่
ครับ
023383636 ถึง 7 ครับและอีกหนึ่งช่องทางครับคุณเสกชัย
ครับอีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook นะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปแอดได้นะครับสายตรวจประชาชนนะครับซึ่งเป็นช่องทางที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะโพสต์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมไปเจอมาไม่ว่าจะเป็นคลิปของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ดูแล้วประทับใจหรือว่าคลิปต่างๆที่เห็นแล้วว่าไม่อยากให้ไม่ประทับใจต้องการให้ทีมงานเขาลงไปตรวจสอบหรือภาพกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมกล้องวงจรปิดที่จับพฤติกรรมของคนร้ายที่เข้าไปก่อเหตุได้ในแต่ละพื้นที่ก็โพสต์เข้ามาบอกทีมข่าวเราได้
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านรายการได้ที่หมายเลข 02 338 3837 ถึง 9 นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้
ครับ
มาเริ่มต้นข่าวแรกของเราวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมมีเหตุฆาตกรรมคุณยายวัย 85 ปีที่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
ปรากฏว่าคนร้ายนี่แหละครับไปก่อเหตุชิงทรัพย์ได้ทรัพย์สินไปนะครับซึ่งตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปรากฏว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูเหมือนกันนะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรและตำรวจจะช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างไรบ้างนะครับติดตามรายงานกับคุณวรพันธ์สุขแก้วครับ
ครับ
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการและเจ้าหน้าที่กู้ภัยตรวจสอบสภาพศพของนางจูยูระนิยมวัย 85 ปี ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้สายรัดโคมไฟรัดเข้าที่คอจนเสียชีวิต แถมสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทและพระเลี่ยมทองที่ผู้ตายสวมใส่ได้ถูกขโมยไปด้วย จากการสอบถามชาวบ้านแถบนั้นบอกว่าผู้ตายพักอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านที่เกิดเหตุ และเป็นเจ้าของห้องเช่าที่ปลูกเรียงรายกันอยู่จำนวน 6 ห้อง โดยประมาณวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมายังพบผู้ตายอยู่ในบ้าน ซึ่งในคืนวันที่ 6 ชาวบ้านแถบนั้นได้กลิ่นเหม็นออกมาจากห้องดังกล่าว จึงโทรศัพท์เรียกตำรวจมาตรวจสอบ
แปลกใจว่ายายทำไมไม่อยู่ไม่ได้อยู่ห้องปกติต้นเดือนแกจะเปิดประตูไว้และล็อกประตูเหล็กข้างในให้เราไปเรียกจ่ายค่าบ้านต้นเดือนใช่ไหมล่ะ ก็เลยพากันไปดมที่แรกแฟนไม่ได้กลิ่นหรอก ที่แรกไม่ได้กลิ่นหรอกพอไปดมแบบติดหน้าต่างห้องแก กลิ่นมันเข้าจมูกจนมาอ้วกอ่ะ มาอ้วกแต่ก็เลย แบบเอายังไงกันดีปรึกษากันไงเอายังไงกันดีหนูว่าเป็นคนบอกว่าน่าจะพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อติดต่อญาติเขาได้ไม่อยากไปนี่ไงเผื่อแกไม่อยู่อะไรเงี้ยคิดในทางที่ดีใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่คิดว่าแกจะโดนไง
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าบริเวณด้านหลังห้องเช่าปกติจะมีประตูที่สามารถเข้าออกได้แต่ตอนกลางคืนจะล็อกทุกครั้งและจะมีทางที่สามารถปีนเข้าออกได้จึงเป็นไปได้ว่าคนร้ายน่าจะใช้ช่องทางนี้ในการเข้าไปก่อเหตุครับท่านผู้ชมครับช่องทางตรงนี้ฮะที่ตำรวจคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะใช้หน้าต่างตรงอยู่ที่อยู่หลังบ้านห้องนี้นะฮะเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินจากนั้นก็ฆาตกรรมทางผู้ตายโดยใช้ช่องทางเดิมตรงจุดนี้ครับเป็นเส้นทางในการหลบหนี ตรงนี้ใช่ไหม
หน้าต่างใช่
น่าจะเข้าตรงนี้
มันก็
ตอนเราอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยเราสังเกตเห็นไหมว่าตรงนี้มันมีรอยงัดมา
ไม่ได้สังเกตเพราะว่า นอนดึกอยู่แล้วปกติไม่ได้ทำอะไรก็เย็บผ้ามันก็นอนดึกอยู่แล้วอยู่ในบ้านเนี้ยก็ค่อยขึ้นบ้านประมาณเที่ยงคืนก็ขึ้นบ้านทุกวัน
ปกติป้าเขาอยู่คนเดียวก็ไม่มีอะไรกับใคร
ไม่มีอะไร
เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาผู้ตายเคยมีปากเสียงกับผู้เช่าที่ห้องอยู่ติดกันโดยครั้งนั้นผู้ตายจับได้ว่าผู้เช่ารายนี้เข้าไปลักพระเครื่องและผ้าไหมจึงเข้าแจ้งความก่อนที่ผู้เช่ารายนี้จะถูกให้ย้ายออกไปสอดคล้องกับแนวทางการสืบสวนของตำรวจที่พุ่งเป้าว่าคดีนี้ผู้ต้องหาน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยเข้ามาก่อเหตุซึ่งคาดว่าน่าจะปีนเข้ามาตรงจุดดังกล่าวและเตรียมเข้าลักทรัพย์สินชั้นล่างแต่ผู้ตายน่าจะตื่นขึ้นมาเห็นคนร้ายจึงฆาตกรรมและชิงทรัพย์ไปซึ่งตอนนี้ได้ออกหมายเรียกมาสอบสวนแต่ยังไม่ปรากฏตัวและเตรียมออกหมายจับคนร้ายรายนี้ต่อไปครับขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้ว รายงานครับ
ผู้ตายคือคุณยายจูยุนนิยมนะครับวัย 85 ปี เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
การก่อเหตุของคนร้ายนะครับ ลักษณะของบ้านก็จะเป็นบ้าน 2 ชั้น คนร้ายจะใช้ชั้น 2 ก็คือหน้าต่างที่อยู่ด้านหลังบ้านนี่แหละครับปีนขึ้นไปก่อนที่จะไปก่อเหตุฆาตกรรมคุณยาย ซึ่งระหว่างนั้นผู้ต้องหาก็คือลักษณะมันจะเข้าไปขโมยทรัพย์สินแต่คุณยายตื่นมาเจอ
ครับ
ก็เลยทำการฆาตกรรมเสียชีวิตไปนะครับ
ครับในขณะเดียวกันที่จังหวัดสมุทรปราการเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกิดขึ้นในซอยวัดโยธินประดิษฐ์อยู่ในพื้นที่ของสภ.สำโรงใต้นะครับซึ่งมีคนร้ายนะครับเลยมีลักษณะท่าทางเมากาวนะครับแล้วก็หลังจากช่วงเย็นๆมีนักเรียนเลิกเรียนอยู่คนร้ายรายนี้มีอาการเมากาวแล้วก็พยายามที่จะไปข่มขืนลวนลามน้องเด็กหญิงอายุ 12 ปีนะครับแต่ว่าโชคดีนะครับที่ พลเมืองดีที่อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุเห็นเข้าแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือน้องไว้ได้ แล้วก็รุมประชาทัณฑ์ทางคนร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับในขณะเดียวกันทางทีมข่าวก็ลงไปตรวจสอบชาวบ้านก็ยังบอกนะครับ บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวยังมีคนที่ติดกาวติดสารระเหยอีกจำนวนหลายคน ทางทีมข่าวจึงประสานเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบนะครับแต่ว่าไม่พบกลุ่มคนดังกล่าวนะครับ
ครับ
ไปติดตามรายงานกับคุณอังกูลตะวันวงศ์ครับ
เหตุการณ์รุมประชาทัณฑ์คนร้ายรายนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 9 ตุลาคม ภายในซอยวัดโยธินประดิษฐ์ในพื้นที่ตำบลสำโรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งคนร้ายได้เสพสารระเหยและพยายามก่อเหตุฉุดเด็กนักเรียนวัย 12 ปี ของโรงเรียนวัดโยธินประดิษฐ์ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 600 เมตร และในระหว่างเกิดเหตุชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้เข้ามาช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยขณะที่คนร้ายถูกรุมทำร้ายจนสะบักสะบอม
ไม่ไหว
คือว่าคนร้ายเขา ไอ้นั่นกอดเขาคือว่าจับนมเขาอะไรเขา
อ่า
ทำร้ายร่างกายตัวเขาตัวสาวเด็กคนนั้น
ครับ เสร็จแล้วเด็กเด็กทำไงฮะ
เด็กก็ วินเขาก็มาช่วยมัน
อ๋อ
มันก็ร้องเขาช่วยวินก็ เตะไอ้พวกนั้นเลยไอ้คนที่ทำมันอ่ะ
อืม ครับ
กูล้างข้างแตกไปเลย
เขาวิ่งเข้าป่านี้อยู่ดีเขาวิ่งทะลุไปอีกป่าหนึ่งวิ่งเข้ามาปืนนี่ก็ลงไปตามเขาตรงปืน
อ๋อคือมาตามหาอีกรอบหนึ่ง
ใช่นี่ก็ลุยน้ำเข้าปืนนี่อยู่เลย ไปแอบอยู่ตรงปืนเป็นหลายชั่วโมงอ่ะ เกือบหัวค่ำหรือเกือบเย็นอ่ะกว่าจะจับได้
อืม
จากการสอบถามพบว่าในพื้นที่นี้ยังมีกลุ่มคนดมกาวอยู่อีก 4-5 คน ทีมข่าวจึงประสานตำรวจสภ.สำโรงใต้เข้าตรวจสอบ ซึ่งเบื้องต้นไม่พบกลุ่มคนดังกล่าว แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะต้องเพิ่มมาตรการป้องกันเหตุอาชญากรรมในช่วงเวลากลางวัน ควบคู่กับการตั้งด่านตรวจที่ดำเนินการอยู่แล้ว
ครับ
ก็มันไม่เคยมีไอเหตุการณ์อะไรเกิด
อืม
แต่ตรงนี้ก็ถือว่าต้องเพิ่มระวังนะ
ครับ
เฝ้าระวังต่อ
อย่างนี้ในเรื่องของ การเสพสารเสพติดต่างๆเนี่ยฮะต้องมีการเฝ้าระวังมากขึ้นไหมครับในพื้นที่
ใช่ใช่มันก็พบก็ต้องตรวจฉี่เราก็ต้องตรวจปัสสาวะตรวจหาสารเสพติดทั้งหลัง
ครับเอ๊ะแต่ว่าปกติแล้วเรามีการตั้งด่านอยู่แล้วหรือเปล่าฮะในพื้นที่ตรงนี้
ทุกคืน ถึงชาวบ้านจะเห็นเนี่ยอยู่ตั้งตรงโค้งเนี่ยนั่นเขาเรียกโค้งโพกองขยะ
อืม ครับ
มันจะมีไฟไอ้ส่องสว่างมันจะเห็นชัดกว่า
ฮะแต่ว่าช่วงนี้คืออาจจะต้องมีการเพิ่มมาตรการช่วงกลางวันมากขึ้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ก็ต้องเอารถสายตรวจเนี่ยมาโชว์ตัวเฝ้าระวัง
ในส่วนโรงเรียนวัดโยธินประดิษฐ์ที่มีนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้นรวมจำนวนกว่า 500 คน และใช้ซอยแห่งนี้เป็นเส้นทางเดินเข้าออกทุกวัน ซึ่งที่ผ่านมาด้านผู้อำนวยการยืนยันว่าไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น แต่หลังจากนี้จะมีมาตรการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจและเทศบาล เพื่อช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียน
ที่ผ่านมามันมีเรื่องของพวกเหตุอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นบ่อยหรือเปล่าฮะ
กับเด็กใช่ไหมฮะ
ครับ
กับเด็กไม่เคยมี พอดีคนที่ก่อเหตุคนนี้ทราบว่าเพิ่งจะมาอาศัยอยู่ในบริเวณย่านนี้มาได้ไม่นานใช่ไหม
ครับผม
คงต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ก็คือสภ.สำโรงใต้อาจจะ ขอชุดสายตรวจอย่างที่ว่ามาดูบ่อยๆเพื่อป้องปราม
นับว่าโชคดีที่เหตุการณ์ในครั้งนี้เหยื่อนักเรียนวัย 12 ปีหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัยและสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้แต่เชื่อว่าหากไร้ซึ่งพลเมืองดีที่คอยเป็นหูเป็นตาแล้วการก่อเหตุในครั้งนี้อาจนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างไม่คาดคิดซึ่งเจ้าหน้าที่ยังได้ฝากเตือนถึงประชาชนที่พบเห็นกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมติดสารเสพติดควรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อทำการบันทึกประวัติและวางมาตรการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุซึ่งอาจร้ายแรงกว่าในครั้งนี้ก็เป็นได้ครับจากกฤษ พรหมจารีถ่ายภาพอังกูลตะวันวงศ์รายงาน
ครับหลังจากที่ทีมข่าวได้ประสานเจ้าที่ตำรวจสภ.สำโรงใต้ลงไปตรวจสอบนะครับจากเหตุการณ์ที่น้องอายุเพียง 12 ปีรอดจากเหยื่อที่จะพยายามที่จะมาข่มขืนหรือลวนลามไม่ได้นะครับหลังจากนี้ไปทางผู้อำนวยการโรงเรียนเองก็จะประสานกับทางเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่เทศบาลในการที่จะส่งกำลังเจ้าที่ลงมาตรวจสอบในพื้นที่ให้ถี่มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับจากการตรวจสอบในพื้นที่นะครับโดยทีมข่าวของเราคุณอังกูลตะวันวงศ์บอกว่าในพื้นที่ตอนนี้มีประมาณ
ครับ
4-5 คนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังประสานตำรวจ
ครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับว่าจะสามารถช่วยกันติดตามคนที่มักจะดมกาว
ครับ
แต่ว่าพอดมกาวปุ๊บก็จะมาก่อเหตุตามพื้นที่ต่างๆเหมือนเช่นกรณีนี้นะครับไปขืนใจคือพยายามที่จะขืนใจเด็กวัย 12 ปีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในพื้นที่ซอยวัดโยธินประดิษฐ์นะครับสำโรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับเขตพื้นที่ของสภ.สำโรง